เฮ้ยนุกกินดิมาตั้งโก เป็นไงตายแล้วท่านลองดู เป็นไง
เดี๋ยวตันโชว์
มากินซาลาเปาโชว์หน่อย
อันนี้จะเปาทอดนะ
อร่อยดีซาลาเปา มาตั้งโกมันไปหน่อยมา
ร้อนร้อน
ตอนนี้อยู่ไหนอธิบายดิ
อยู่101/1ครับไปทำสามที่ก็วันนี้ก็จุดเดิมฮะที่ไปทั่วมาที่มีอุโมงค์ S6 อยู่
คือปัญหาคือตอนนี้อุโมงค์ยังซ่อมไม่เสร็จ ก็ทำให้เอาน้ำลงไม่ได้ ทำให้การระบายนี้ช้าลงนะวันนี้ก็มาครบเลยนะท่านผอ. กำลังกินปาท่องโก๋กันอยู่นะ ท่านรองอาร์ตท่านโอ้ตุ้ย อันนี้ชื่ออะไรนะ
ขอเก่ง
ผอเก่ง ก็มาดูสวัสดีจ้าเป็นไงบ้างบ้านอยู่ไหนเนี่ย คุณพิศรีท่วมไหมคุณพิศรี ท่วมไหม คุณพิศรีท่วมไหม คุณพิศรี101โอเค ได้ เอาเลย
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ อ้าวจะแก้ไงตรงนี้นุ ไปปากสะพานเลย
คืออุโมงค์เนี่ยก็พยายามเร่งเพื่อให้เปิดใช้ได้
อุโมงค์เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าน่าจะการพัฒนาใช้ได้ก็จะโกยดินออกให้หมด
ประมาณปลายมิถุนาครับท่าน
ไปพัฒนา
ก็พยายามเร่งคือเขาบอก1 กรกฎาคมเราเร่งพยายามเร่งให้เปิดให้ได้เดี๋ยวนี้
โอเค
อันนี้เป็นช่วงระหว่างเนี่ยที่ไม่เปิดเนี่ย ตรงข้างหลังอุโมงค์ซอยไฟมีการชิปปิ้งอยู่แล้ว
มันง่าย
ที่ออกไปบ้านหลาย ก็สูบน้ำไปบ้านหลายย้อน
เขาเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราเข้ามาเนี่ยเลยอุดมสุข29ไปแล้วจะไม่ท่วมเพราะจุดนี้มีไปกิ้งที่ลงมาบ้านหลายแล้ว
เหมือน
แล้วเพิ่มตัวดูไอ้ไปไหนเดินไปไหนแล้ว
มันแม่ก็ เอานี่เลย
แต่ว่ามันจะท่วมจากไอ้อุโมงค์ไปถึงปากซอยว่าเป็นจุดที่น้ำลงอุโมงค์ไม่ได้ต้องไปดึงออกปากซอยแทนอันนี้ก็เป็นตัวเนี่ยอันนี้ตอนที่ตัวเรา
ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยท่อเทค ทำน้ำแข็ง ทุกซอยเนี่ยไม่ว่า103 101/1 101 เราฉุกเฉินเราเอาลง ไม่ได้แล้วตรงปากซอยเนี่ยของขอใส่ประตูทับหนึ่งฝั่งนู้น นี่ก็ต้องบริหารน้ำมันมีคลองประปาจีนที่ลงด้วย ที่แล้วก็มาปิดคลองประปาจีนให้ลงแล้วก็เพื่อให้ น้ำออกได้แล้วก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวผมมาลอกท่ออีกรอบนึง แล้วตรงนี้ที่ตลาดอาจจะมีขยะเพราะคือน้ำจะช้า อาจจะเพราะว่าท่อไม่ดีนะพรุ่งนี้เอามาได้ไหมเอาดูเลย สองคันเลย ลุยเลยต้องทำคืนนะ
ถูกต้อง
ลองลุยก่อน
แต่ว่า
จุดนี้ต้องโฟกัสเลย ด้านหน้า
ไม่ได้ พูดไง
ท่านรองมีตรงไหนอีกไหมเนี่ย
ท่อน้ำ
มีแถวตลาดบางจากยังมีตามแนวนี้อยู่ครับแต่เดี๋ยวเริ่มทยอยลงแล้วครับอาจารย์
สัมภวัตสามมุติเป็นไง
สมมุติก็มีนิดหน่อยครับอาจารย์ตามแนว
แล้วที่อื่น
เพราะว่าบริเวณนี้มันลงมา75 มิล
กี่มิลนะ
75 มิลอาจารย์
จะเร็วๆนะเวลาสั้นๆ
มันแช่ครับอาจารย์ครับตอนที่มันข้ามฝั่งธนมาแล้วมันมาแช่
แรงเลย
ตรงนี้ ครับมาแดงที่นี่
ใช่
เห็นไม่เป็นไรเอาลุยอย่างน้อยรู้จุดแล้วก็ต้องโฟกัสตรงจุดแบบนี้แหละนะ เอาให้ได้ต้องเอาให้ลงให้เร็วกว่านี้ นี่ก็เป็นการตลาดที่น้ำอาจจะจุดต่ำแล้วก็จะมีเรื่องท่ออะไร เรื่องเป็นไง กินรีบกินขนมหน่อย
เดี๋ยวเขียนชื่อระบายน้ำก่อน ระบายน้ำเก่าส่งมาเป็นเพื่อนเขียนขนม
กินซาลาเปาหน่อยเว้ยเดี๋ยวจ้างซาลาเปา
คือพวกเกตน้ำเยอะๆเนี่ยเราส่งระบายน้ำเหมือนกัน
แล้วก็จะดีขึ้นนะ
ลาดกระบังเนี่ยลาดกระบังที่ส่งผู้ช่วยเขตลาดกระบังเนี่ยเอามือดีระบายน้ำไปอยู่
ลาดกระบังเหรอ
เอาฝ่ายยืนมาอยู่ฮะผู้ช่วยเขต
อ๋อยืนเหรอ หิวข้าว โอเคละไปลุยต่อไปไหนต่อ
มีอะไรร่วมอีกไหม มีเกิดไหม
ที่เยอะๆก็สุนทรโกษาก็แห้งหมดแล้วอาจารย์
นี่ซาลาเปาถึงร่องภาษาเหรอ
สุนทรโกษาก็
มีใครแจ้งมาไหมครับมีท่วมที่ไหนเปล่า
เขาบอกว่ารถไฟสายเก่าอ่ะ
รถไฟสายเก่า
โอ้เนี่ยยังไม่ได้ทำทางเรียบรถไฟ
ท่วมไหม ฮะ เดี๋ยวลองดูดิเขาแจ้งอะไรบ้าง ประชาชนแจ้งอะไรบ้าง โอเค เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะน้ำจิ้ม ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะ วันนี้ก็มาครบนะท่านผอ.สุราษฎร์มาท่านรองผอ.ท่านรองผู้ว่าอ้าวไปต่อแล้วพวกเรา ก็ขอบคุณทุกคนนะครับมีอะไรแจ้งเข้ามานะ ก็ขอโทษพี่น้อง101/1ด้วยมันมีเรื่องอุโมงค์คิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าทำเคลียร์ดินเสร็จก็สามารถจะเอาน้ำระบายลงอุโมงค์ได้ส่วนหนึ่งก็น่าจะเร็วขึ้นนะ โอเคไปแล้วพวกเราสวัสดีนะครับ นี่พ่อค้าแม่ค้าเขาที่ขายดีเนี่ย ผลเหมาไปเลย โอเคมาอุดหนุนก็ได้นะน้ำเต้าหู้นะอยู่กลางๆซอยนะบ้านอยู่แถวนี้ไหมจ๊ะ โอเค ไปแล้วครับขอบคุณนะ ไปแล้วนุเอาไปลุยต่อขอบคุณนะสวัสดีครับสวัสดีครับ